สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่ต่อจากที่ Magrood ทำไว้ครั้งที่แล้วแล้วหยุดกระทันหันนะคะ เป็นหัวข้อสวีเดนวันนี้นะคะวีซ่าและวีซ่าที่จะพูดวันนี้เป็นเรื่องวีซ่าทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะมาทำงานที่สวีเดน ใครที่สนใจจะเอาญาติมาทำงานที่สวีเดน หรือหาพนักงานมาทำงานที่สวีเดนฟังไว้นะคะ กฎหมายใหม่นี้มันเป็นทั้งวิกฤตและโอกาสนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะคะ เดี๋ยวเหตุผลที่มาที่ไปเนี่ยนะคะ ที่เขามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายบ่อยมาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าหรือการย้ายถิ่นฐานเข้ามายังประเทศสวีเดน ก็เพราะว่านะคะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาได้ทำข้อตกลงกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรค เอส ดี นะคะ ที่จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการการให้คนเข้าประเทศนะคะ คือเมื่อก่อนประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่เปิดเสรีมากนะคะ เปิดแขนกว้างอารับผู้คนเข้ามาเน้นเรื่องหลักมนุษยธรรมนะคะ แต่ตอน ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะเขาก็จะเข้มงวดมากขึ้นในการที่จะรับคนเข้ามาในประเทศของเขานะคะ ซึ่งอ่า เดี๋ยวช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ แชร์ไปแล้วก็ อ่าตืดตืด Magrood จะมาอัปเดตกฎหมายนะคะ กฎหมายที่เขาจะเริ่มใช้วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ขอความกรุณาให้แชร์ไปด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องวีซ่ามาเอาภาษาก็ยังดีนะคะ มาดูค่ะ กฎหมายใหม่ที่จะเริ่มใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเรื่องใบอนุญาตทำงานจำได้ไหมว่าใบอนุญาตทำงานภาษาสวีเดนเขาใช้คำไหนคะ มาดูไลฟ์กับ Magrood จะได้ความรู้ทางภาษา ได้กฎหมายสวีเดนแล้วได้วิถีชีวิตนะคะ ของคนสวีเดนได้เห็นแนวความคิดของคนสวีเดนด้วยนะคะ เพราะว่า Magrood สนใจทั้งภาษาและประวัติศาสตร์สวีเดนนะคะ การเมืองไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ สนใจประวัติศาสตร์นะคะ ก็เลยทำให้พอเข้าใจประวัติศาสตร์มันทำให้เข้าใจปัจจุบัน แล้วเข้าใจทิศทางที่ประเทศสวีเดนจะก้าวไปได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยแชร์ไปด้วยได้ไหมคะ นะจำได้ไหมว่าคำว่าใบอนุญาตทำงานเขาเรียกว่าอะไรคำว่าใบอนุญาตควรจะรู้ไว้เลย เพราะได้ใช้บ่อย ถ้าจะอยู่สวีเดนนะ ใบอนุญาตมันคือ tillstånd ใบอนุญาตทำงานก็คือ arbetstillstånd นะคะ คนที่ย้ายติดตามสามีมา ย้ายติดตามภรรยามาไม่เกี่ยวนะคะ โอเคนะ แต่มีคนไทยหลายคนที่อยากจะย้ายมาอยู่สวีเดน แล้วไม่อยากจะ มาเพราะแฟน ไม่อยากจะแบบว่า ย้ายติดตามสามีหรือยังไม่มีแฟนก็ได้นะคะ ก็จะมาด้วยวีซ่าทำงานนะคะ โอเค ตอนนี้เขาจะแบ่งกลุ่มอาชีพเป็น สี่ กลุ่มนะคะ คือกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D นะคะ ซึ่งการที่เขาแบ่งกลุ่มอาชีพนี้มันมีผลนะคะ มันมีผลต่อเรื่องความยากง่ายในการขอวีซ่า มีผลต่อเรื่องระยะเวลาที่จะต้องรอผลการตัดสินนะคะจำได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Magrood ได้มาทำไลฟ์ให้ฟังว่าจะขอใบอนุญาตทำงานมาสวีเดนมันจะต้องมีเงินเดือนนะคะ จะต้องมีเงินเดือนอย่างน้อย สองหมื่นเจ็ดพัน กว่า Magrood จำไม่ได้ว่ากว่าเท่าไหร่ นะคะ แล้วคนไทยที่นี่ก็แบบคนอยู่ที่นี่ยังได้ไม่ถึงเลย อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าเพิ่งตกใจไปดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ ว่ามันมีเหตุผลที่ประเทศสวีเดนไม่มีไม่มีกฎหมายที่กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำกฎหมายไม่ได้ยุ่ง กฎหมายให้นะคะนายจ้างลูกจ้าง นายจ้างกับองค์กร ของลูกจ้างนี่ตกลงกันเองนะคะโอเคนะเพราะฉะนั้นเขาไม่มีกฎหมายระบุไว้ว่าค่าจ้างขั้นต่ำต้องเท่านั้นเท่านี้แต่ยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้ว คนในประเทศสวีเดนเขาไม่ได้กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำเพราะฉะนั้นหลายคนที่ทำงานสวีเดนจะได้ค่าจ้างต่ำกว่านี้นะคะต่ำกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน โครนต่อเดือนแต่คนที่อยากจะมาสวีเดนจะต้องได้รายได้อย่างน้อย สองหมื่นเจ็ดพัน โครนนะคะอันนี้มันเป็นวิธีที่จะจำกัดจำนวนคนให้เข้ามา ใช่ไหมพอค่าจ้างสูงขนาดนี้นะคะ นายจ้างก็อาจจะสู้ไม่ไหวนายจ้างก็อาจจะจ้างคนในประเทศมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีเพื่อนๆแชร์ข้อมูลมาว่าหนูได้เยอะกว่านี้ค่ะหนูมาทำงานที่สวีเดนมาวีซ่าทำงานสายไอทีได้เงินเดือนเยอะกว่านี้จริงเห็นด้วยนะคะโอเคนะอย่างแรกเลยที่ประเทศสวีเดนนะเวลาที่เขาเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเปลี่ยนแปลงไปทั้งระบบนะคะเป้าหมายสำคัญคือเขาต้องการลดจำนวนคนที่จะเข้ามาประเทศนี้ แล้ว คนที่เข้ามาเขาต้องการคนที่มีทักษะความรู้ความสามารถขั้นสูง ฟังนะเป้าหมายของเขาอย่างนี้เขาก็เลยเปลี่ยนกฎหมายให้สอดคล้องกฎหมายแรกคือปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้มันสูงขึ้นนะคะคือคนที่จะได้ระดับสูงขนาดนี้นะคะหรือเกินนี้เกินเกินเกณฑ์ที่เขาอันนี้เฉพาะเรื่องวีซ่านะคะเกินเกณฑ์นี้ก็คือคนที่มีความรู้ขั้นสูง อันดับที่สองที่เขาเปลี่ยนคือเขาเริ่มเปลี่ยนกลุ่มอาชีพนะคะแบ่งเป็นสี่กลุ่ม A B C D เหตุผลเขาบอกว่าเปลี่ยนทำไมที่เขาเปลี่ยนเพราะเขาต้องการที่จะให้ แรงงานที่มีทักษะขั้นสูงแรงงานที่มีทักษะขั้นสูงในบริบทของตลาดแรงงานของสวีเดนนี้เขาหมายถึงคนที่จบปริญญาตรีจบปริญญาโทแล้วก็คนที่ทำงานเป็นผู้บริหาร เขาต้องการให้แรงงานสามกลุ่มนี้นะคะ มาที่สวีเดนได้เร็วขึ้น กลุ่ม A คือกลุ่มที่สวีเดนจะโฟกัสให้หนึ่งมาได้เร็วขึ้นสองนะคะคือนายจ้างที่จะจ้าง สามกลุ่มนี้ จะได้รับบริการที่ดีขึ้นนะคะได้รับบริการที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะต่อไปสนใจไหมคะว่ากลุ่ม B C และ D มีอะไรบ้างถ้าสนใจเขียนสอเสือมาค่ะ นะคะ ถ้าสนใจว่าเอ๊ะกลุ่ม A รู้แล้วว่ากลุ่ม A เนี่ยนะคะคือคือกลุ่มที่ อาชีพมีฝีมือระดับสูงนะคะตรงนี้คนไทยคนไทยที่ ทำอาชีพมีฝีมือระดับสูงได้เฮนะคะเพราะว่ามันจะขอวีซ่ามา รวดเร็วยิ่งขึ้น ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หน่วยงานที่นี่เขาจะอำนวยความสะดวกให้นายจ้างมากยิ่งขึ้นนะคะ กลุ่มนี้ก็คือนักวิชาการระดับสูงกว่าปริญญาตรี นักวิชาการระดับปริญญาตรี และนักบริหารนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มอาชีพที่มีกฎระเบียบพิเศษ อันนี้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการศึกษา ไม่ได้พูดถึงเรื่องทักษะ แต่เป็นกลุ่มที่มีกฎระเบียบพิเศษนะคะ เขาเรียกว่า yrken med särskilda regler นะคะ yrken yrken ett yrke อาชีพหนึ่งอาชีพ หลายอาชีพคือ yrken yrken med särskilda regler นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มนี้ได้แก่งานเก็บผลไม้ป่าหรืองานตามฤดูนะคะ งาน au pair งานวิจัย และผู้ต้องการเปิดกิจการ อันนี้อยู่ในกลุ่ม B นะคะ เขาไม่ได้พูดชัดเจนนะว่ากลุ่ม B เนี่ยจะให้ดำเนินการให้เสร็จภายในกี่วัน เมื่อกี้กลุ่ม A นะคะ ลืมบอกไปว่ากลุ่ม A นะคะ เป้าหมายของเขาคือต้องการจะ ถ้าเรายื่นสมัครข้อมูลครบเอกสารครบเนี่ย เขาจะให้เรื่องมันเสร็จภายใน สามสิบ วัน กลุ่ม A นะ กลุ่ม B เขาไม่ได้บอกนะคะ ต่อไปไปดูกลุ่ม C กันค่ะว่ากลุ่ม C ได้แก่กลุ่มไหนนะคะ กลุ่ม C เขาบอกว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ไม่ต้องมีการศึกษาสูงนะคะ คือ yrken som inte kräver någon akademisk kompetens จริงๆคำว่า academy akademisk อันนี้นะคะ akademisk แปลว่าเชิงวิชาการ ก็คือในสวีเดนนะคะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องมีการศึกษาสูง ไม่ต้องแบบว่าจบแบบทางสายวิชาการมานะคะ ซึ่งกลุ่ม C นี้เขาหมายถึงอาชีพที่จำเป็นต่อสังคมนะคะ ต้องไปดูในรายละเอียดการร่างกฎหมายว่าอาชีพเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วอาชีพในบริษัทที่เปิดใหม่ในพื้นที่ที่เติบโตทางเศรษฐกิจ ฟังแล้วเข้าใจไหมอันนี้เขาหมายความว่าคือหลาย ๆ ประเทศเกือบทุกประเทศเนี่ยต้องการให้มีบริษัทมาลงทุนในประเทศตัวเองใช่ไหมคะ คือถ้ามันมีบริษัทมาลงทุนอย่างเช่นประเทศสวีเดนเขาก็พยายามกระจายความเจริญนะคะ เช่น เขตที่แบบว่าไกลปืนเที่ยง เขตที่ไกลโพ้น ถ้ามันมีบริษัทนายทุนมาเปิดนะคะ แล้วเขาต้องการให้พื้นที่ตรงนั้นเติบโตทางเศรษฐกิจให้เท่ากับ หรือว่าให้ใกล้เคียงกับพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะคะ บริษัทคนที่จะมาทำงานในบริษัทเหล่านี้เนี่ยนะคะ คนที่จะมาทำงานในบริษัทที่จะสร้างความเจริญที่จะสร้างรายได้ที่จะจ่ายภาษีให้สวีเดนเขาก็จะจัดให้อยู่ในกลุ่ม C นะคะ โอเคนะ A B C มาดูกลุ่ม D ค่ะ กลุ่ม D คือเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่นะคะ กลุ่ม D คือสายงานที่ต้องตรวจสอบมากเป็นพิเศษ คือ branscher som är särskilt utredningskrävande kräva แปลว่าเรียกร้อง คือมันต้องใช้อะไรเยอะมาก branscher สายงาน som är särskilt utredningskrävande แปลว่าสายงานที่ต้องตรวจสอบมากเป็นพิเศษ หมายความว่าต้องใช้เวลาในการตรวจเอกสาร ใช้เวลาในการพิจารณา ใช้เวลาในการวินิจฉัยมากเป็นพิเศษ ผลของมันคืออะไรคะ กลุ่ม D เนี่ยนะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม D นะคะ คนที่จะทำวีซ่าทำงานกลุ่ม D ผลของมันคืออะไรคะ เรื่องจะช้า เรื่องจะช้านะคะ เพราะเขาจะโฟกัสให้กลุ่ม A ก่อน เร่งทำของกลุ่ม A ก่อน กลุ่ม D ได้แก่ หนึ่ง งานโรงแรม งานร้านอาหารนะคะ งานทำความสะอาด งานผู้ช่วยเหลือส่วนบุคคล Personlig Assistant นะคะ แล้วก็งานก่อสร้าง สายงานเหล่านี้ ปีหน้าเป็นต้นไปจะใช้เวลาในการดำเนินการในการขอวีซ่านานขึ้นนะคะ เพราะอยู่ในกลุ่มคือ กลุ่มที่เขาคัดออก เอาพูดภาษาชาวบ้านธรรมดานะคะ จะขอนานกว่าปกตินะคะ แต่ว่าก็ให้รู้ไว้ ให้รู้ว่าจะได้เตรียมตัวเวลาจะได้วางแผน จะได้วางแผนเวลาวางแผนอะไรนะคะสำหรับคนที่วางแผนจะมาอยู่สวีเดนนะคะ เมื่อวาน Magrood พึ่งเพราะว่ามีคนสนใจ มีคนสนใจนะคะ ที่จะเรียนภาษาสวีเดนตั้งแต่ตอนนี้ Magrood ดีใจมาก มีคนตื่นตัว คนไทยตื่นตัวตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ อยากจะเรียนภาษาสวีเดน แล้วคอร์สที่ Magrood มีให้ก็คือจะมานัดซูมให้ แต่ว่าสำหรับเมืองไทยแล้วมันดึกไงคะ Magrood ก็เลยเมื่อวานเลย จัดคอร์สให้สำหรับคนที่ยังอยู่เมืองไทยที่รอวีซ่าจะมาสวีเดนเนี่ย จัดให้เป็นพิเศษนะคะ เป็นคอร์สสั้นกระชับฉับไวนะคะ ซึ่งคอร์สนี้คุณจะได้เรียนหลักการออกเสียงการอ่านนะคะ ตั้งแต่ A B C ไปเลย การผสมคำเทคนิคการอ่านเร็วด้วยนะคะ ได้เรียนหลักการพูดนะคะ ว่าพูดยังไงให้เป็นธรรมชาตินะคะ เมโลดี้ทางภาษา เพราะว่า ในยุคที่ใครๆก็ตั้งตนเป็นครูใช่ไหมคะ คือเนื่องจากเราไม่รู้ภาษาสวีเดน เราก็จะไม่รู้ว่าสำเนียงของใครมันเป็นสำเนียงที่เหมือนใกล้เคียงกับเจ้าของภาษานะคะ เดี๋ยว Magrood จะบอกเทคนิคนะคะว่าจะพูดยังไงให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษาไม่ได้พูดเหมือนหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็พูดเรื่องเมโลดี้ทางภาษาด้วยนะคะว่าลักษณะเฉพาะของภาษาสวีเดนมันเป็นอย่างไรนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า หลักการสร้างประโยคนะคะ จะได้เรียนรู้หลักการสร้างประโยคนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม นอกจากนี้แล้วจะได้เรียนคำศัพท์และบทสนทนาที่จำเป็นในเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะได้ทักทายแนะนำตัวกล่าวลากันได้ กล่าวคำอวยพรในโอกาสต่างๆ เล่าเกี่ยวกับครอบครัวกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ประโยคที่ควรรู้เมื่ออยู่สวีเดน ตัวเลขการบอกเวลาสำคัญนะ จะมาอยู่สวีเดนต้องรู้ตัวเลขนะคะ เมื่อวานมีนักเรียนที่เรียนกับ Magrood มานานแนะนำบอกครู ถ้าสอนคนที่มาใหม่เนี่ยสอนให้เขาบอกหมายเลขประจำตัวบุคคลของตัวเองให้ได้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่หนูมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยต้องตอบ ทุกวันนี้ไปร้านค้านะ เป็นสมาชิกต้องการส่วนลดอะไรนะคะ เป็นสมาชิกเขาก็จะถามหาหมายเลขประจำตัวบุคคล เรื่องตัวเลขการบอกเวลาต้องรู้ถ้าจะมาอยู่สวีเดน เพราะคนที่นี่คือ เป็นมนุษย์ตัวเลขนะคะอ่ะแล้วก็การเริ่ม เริ่มคุยกับคนสวีเดนจะคุยเรื่องอะไรดีนะคะ สิ่งที่พูดมานี้ข้างต้นนี้จะได้ดูผ่านคลิปเรียนด้วยตัวเองผ่านคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นใครขยันมากมาดูคลิปหลายรอบโอกาสจะได้เยอะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ Magrood จะเปิดโอกาสให้มาทำเวิร์กช็อปด้วยเวิร์กช็อปแปลว่าอะไรเวิร์กช็อปแปลว่าเรียนไปด้วยทำไปด้วยลองทำจริงๆนะคะ คือฝึกพูดจริงผ่านซูมนะคะ ซึ่ง Magrood จัดคอร์สให้เฉพาะกิจเลยนะคะสำหรับคนที่รอวีซ่าอยู่ที่เมืองไทย หรือคนที่เรียนไม่ทันหนูมาสวีเดนแล้วหนูเรียนด้วยได้ไหมได้ค่ะได้ค่ะนะคะ ไม่กีดกันนะคะ แต่ว่าอยากช่วยส่งส่งไปเรื่อยๆนะคะว่าคนที่อยากเรียนภาษาสวีเดนแบบใช้เป็นเห็นผลจริง แล้วเรียนจากคนที่เวลาเรียนกับ Magrood คุณจะไม่ได้แค่ภาษาอย่างเดียว คุณจะได้มารยาทคุณจะได้วัฒนธรรม คุณจะได้รู้กฎหมายสวีเดนนะคะโอเคไหมนะคะ เดือนพฤศจิกา Magrood จะมาสอนให้มาทำเวิร์กช็อปให้นะคะ คือก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องดูคลิปก่อน ดูคลิปยิ่งดูเยอะยิ่งดี แล้วก็มาโชว์ผลงาน มาฝึกพูดกับ Magrood กับเพื่อนๆนะคะ วันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเวลาไทย อันนี้จัดเพื่อคนที่ยังอยู่เมืองไทยโดยเฉพาะนะคะ แต่คนที่อยู่สวีเดนก็เรียนได้ก็คือตื่นเช้ามาเรียนนะคะ ตอนเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงก่อนที่ลูกๆและแฟนจะตื่นเรามาเรียน Magrood ก็ทำแบบนี้ที่สอนได้เนี่ยนะคะ มาสอนได้ เพราะว่า Magrood จัดแล้วก็ทำงานช่วงที่ลูกยังนอนอยู่นะคะ โอเค คอร์สนี้นะคะ พิเศษสุดๆนะคะอ่าจริงๆแล้วคอร์สนี้จะพูดง่ายๆ มันเป็นการรวมเป็นการรวมคอร์สอันนี้คอร์สอันนี้แต่เอามาแบบย่อๆ สั้นกระชับฉับไวนะคะ ราคาปกติมัน สามพันห้าร้อย นะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าสมัครก่อนสิ้นเดือนกันยานี้ Magrood ลดให้นะคะ เหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท คือถูกกว่านี้ และดีอย่างนี้หายากนะคะ ขอบอกขอบอกนะคะ นักเรียนที่ที่เรียนกับ Magrood นะคะ มีนักเรียนบอกว่าครูถ้าดูคลิปครูเนี่ยมันไม่มีที่ไม่ได้ ตีลังกาดูก็ได้นะคะ โอเคนะ อันนี้คุณจะได้ดูคลิปนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นคลิป Magrood ตัดมาจากห้องเหลืองตัดมาผสมให้นะคะ เพราะว่าคลิปมันมีอยู่แล้ว อันนี้เฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจ โอเคนะ ส่วนคนที่อยากจะได้วันนี้ดีใจมาก มีนักเรียนส่งข้อความมาหา Magrood แล้วก็ส่งสัญญาจ้างงาน ได้งานประจำร้อยเปอร์เซ็นต์มีนักเรียนส่งมาแล้วนักเรียนเขียนมาว่าจำไม่ได้แล้วนักเรียนเขียนว่ายังไงเขียนในลักษณะที่ว่าคือแบบว่ามีวันนี้เพราะครู Magrood นะคะ คือ Magrood มีคอร์สสำหรับคอร์สภาษาหางานง่ายในสี่อาชีพนะคะ เป็นคอร์สภาษาสำหรับเพื่อการทำงานในอาชีพพื้นฐานสี่อาชีพนะคะ ไม่ต้องจบมาสูงก็ทำสี่อาชีพนี้ได้อาชีพทำความสะอาดผู้ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็มีอาชีพกุ๊กแล้วก็ ครูผู้ช่วยในโรงเรียนอนุบาลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคอร์สภาษาในสถานพยาบาล คือคอร์สเยอะมากนะคะ เลือกที่เหมาะสำหรับตัวเองนะคะ โอเค เดี๋ยว Magrood จะมาไลฟ์อีกจำไม่ได้ว่าขาดเรื่องอะไร ตอนนี้จะพยายามไลฟ์เรื่องวีซ่านะคะ เพราะอยากให้คนไทยตื่นตัว ตื่นตัวตั้งแต่อยู่สวีเดน เตรียมความพร้อมมา เพราะเท่าที่ Magrood เห็นตัวอย่างนะคะ ของนักเรียน Magrood น่ะ คนที่เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่เมืองไทยนะ มาสวีเดนแล้วไปเรียน เอส เอฟ อี เอส เอฟ อี คือภาษาสวีเดนสำหรับชาวต่างชาติเรียนฟรีค่ะ แต่ว่าครูสอนเป็นภาษาสวีเดนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนง่ายๆ สนุกๆ แล้วได้ความรู้มาเรียนมาติวกับมาติวกับ Magrood ก่อน แล้วไปเรียนแล้วจะสนุก นักเรียนที่เรียนมาจากเมืองไทยนะมาที่นี่หางานได้เร็วเรียน เอส เอฟ อี ได้เร็วนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในอนาคต Magrood จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวีซ่ามันมีกี่ชนิด โอเคไหมอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้เขียนยอรอมาค่ะ มีข่าวอัปเดตอะไรอีกเนาะเดี๋ยวยังไง Magrood จะมาอัปเดตให้เรื่องวีซ่าอ๋อและอีกประเด็นหนึ่งมีการถกเถียงกันมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างจำได้ใช่ไหม Magrood บอกว่าที่ประเทศสวีเดนมันไม่มีกฎหมายกำหนดว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะคะ เท่าไหร่เขาให้เขาให้กลไกการตลาดกลไกตลาดแรงงานเนี่ยจัดการกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่าจ้างเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะมากก็ได้นะคะ เพราะมันไม่มีกฎหมายกำหนด แล้วมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมาก ถ้าอยากรู้เรื่องค่าจ้าง ช่วยเขียนคอมเมนต์มาทีว่าค่าจ้าง จะให้เขียนคอจอ Magrood ก็จำไม่ได้ กลัวจำไม่ได้ว่าเอ๊ะอะไรนะคะ เขียนคอมเมนต์มาว่าค่าจ้าง แล้ว Magrood จะมาไลฟ์ให้ว่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องเถียงกัน มามาดูไลฟ์ค่ะ กดติดตามไว้ในช่องที่เห็น Magrood นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ